สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้า มื้อนี้ได้ตำเส้นเล็กพี่น้องจ้า เอฟซีขอมาสาวโอ๋จัดให้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าอยากกินสาวโอ๋กินตำเส้นเล็กพี่น้องจ้า ป๊าด เป็นตาแซ่บคัก มาพร้อมแคบหมูนะจ๊ะ มา สาวโอ๋ บ่อะไรอย่าห่าง ยำ คือเก่าพี่น้องจ๋า แก้วเก่าแก้วเดิม บ่เคยเปลี่ยนพี่น้อง <laughs> มาแก้คาวพี่น้องจ๋า มาจวดด้วยน้ำอมฤตจ้ะ จวดจ้า ป๊าด สุดยอดพี่น้องจ๋า มา ใส่หมูใส่ลูกชิ้นพี่น้องจ๋า ตำเส้นเล็กว่าซั่น เพิ่นขอมาก็ได้จัดให้เลยพี่น้องจ๋า หมุนติ้วติ้วติ้วกัน <laughs> มาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกันจ้ะ อันนี้ครั้งที่สองพี่น้องจ๋า เคยกินครั้งที่สองตำเส้นเล็ก เจอด่างกินตะโด เติมแล้วพี่น้อง โดนคักโดนเนี่ย แต่แซ่บ เส้นเล็กมันจะเหนียวหนุ่มๆ หนุ่มๆ เข้ากับน้ำปลาแดก มาพี่น้องมา บู๊ มาแข็ง แซ่บ ใบใหญ่ๆ โหระพาพี่น้องเอ๋ย บ่ไหวได้ใส่มือพี่น้อง <laughs> ใส่มือมันยังแซ่บ ยายจ้องเลยพี่น้อง ฮ้อนบ่พี่น้อง บุรีรัมย์ ฮ้อน ฮ้อนอยู่สิบ่มีหม่องอยู่พี่น้องเอ๋ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนอีหลีพี่น้อง ก็จะไปโดดน้ำดีๆ เด้อ <laughs> มันฮ้อนสิ มันต้องไปโดดน้ำนะพี่น้องเนาะ เออ ว้า กรอบครับ เนื้อหมู นะ สูสาดีครับ อยากให้บอกมันฮ้อน กินยังคือเผ็ดจังซวงพี่น้องเอ๋ย มา หวานลงไป แข็ง แข็งอ่อนพี่น้อง ว้า น้ำนัวแฮง ผักบุ้งลวกพี่น้อง ผักบุ้งลวก ถั่วงอกลวก ใส่ลงไปนำ อ๋อ ข่อยก็กินสายกินสายแหละพี่น้องบัดเนี่ย <laughs> ไปพูดละทีละทางเลยบัดเนี่ย โอ้ ตอมๆ หากันนะ สรุปแล้วจักตำเส้นเล็กตำบักพริกพี่น้อง หาเส้นก็บ่พอละบัด <laughs> จ้าโถ แซ่บ ผมว่าเหงื่อแตกพากๆ เลยพี่น้องเอ้ย มีแฮงในกระแตน้ำเย็นนะพี่น้อง น้ำแข็งมือหนึ่ง 10 บาทก็บ่พอ <laughs> มันฮ้อนหลาย จัดให้ตามคำขอเด้อพี่น้องจ๋า เอฟซีขอมาว่า ตำเส้นเล็กให้เบิ่งแน่ว่าซั่น กินให้เบิ่งแน่ว่าซั่น สาวโอก็จัดให้เลยพี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง อ่ะ ถ้ามักคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวโอนี่เด้อจ้ะเด้อ ที่สำคัญพี่น้องจ๋า อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ของสาวโอจ้า สำหรับคลิปนี้สาวโอขอลาไปก่อนจ้า พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ